สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญมี f อแฟนคลับหลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องรางพระดีอาจารย์ดังจะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลยที่ช่วยแนะนำหน่อยว่าที่ชื่อชื่อ,ช,อชื่ออะไรเอ่อชื่อบุญสมนามสกุลครัหนองแวงนะครับชื่อเล่นชื่อจองครับตอนเรียน,นี่ห้ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านวางรรังทองจังหวัดลบบุรีครับผมแล้วก็อยากถามว่าในตอนบวชพี่เจอพี่ของเรื่องลีัานี่เจอเจอแบบไหนโอ้ตอนตอนบวชเคยแบบเพื่อนปายเพื่อนปายแล้วครนี้มันก็เป็นเป็นกลางวันฝาพอดีแล้วก็วันเหมาศพเพื่อนมันจะมีเสียงมาหอนมาถ้ากลิ่นทุกลอยมา ทีเลอสุธีอ๋ออันนี้มาไป็นกลิ่นใช่ไหมเออมาเป็นกลิ่นไม่ได้แบบว่าเ,เอ่อเห็นตัวใช่ไหมอ,อ๋อแล้วแล้วนอกจากกลิ่นแล้วรูปแล้วแล้วมีอันไหนแบบที่แปลกๆไหมเปปกดเปลกก,กก็ก็มองไม่ไม่ไม่เคยมีเหตุเหตุเอ่อเผื่อเล่าเผื่อพระ เพื่อนค้าด้วยกันเราว่าเขาเจอ<ะ>เป็นผู้หญิงผมยาวนุ่งขาวขายัดอ๋อแล้วก็หาที่ลพบุรีที่พี่บอกมาหลวงพ่ออะไรใยที่ดังๆเ,เลยหลวงพ่อประมุกวัดโจโกหลวงพ่อประมุกวัดวัดโจโกวัดจงโก,ก,กแล้วก็หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อคำพาวัดโนรีอ๋อประสบการณ์ที่เขาไป ออไปไปประสบมามันเป็นแบบไหนบ้างเอับเกี่ยวกับพวกอ่าที่ไปกับรถรถติลดลด้อรถอะไรขเขาส่วนมากเขาจะรับฟื้นหละเขาได้ที่พี่ได้ยินมาหรือว่าประสบกับตัวเองหรือได้ยินมาแบบแตบบ่ลองเล่าใหา้ฟังหน่อยอ๋อได้ยินที่คนเขามีประสบการณ์เขาเล่าให้ฟังที่เขาคนตัดตายเข้ามาหาหลวงพ่ออ๋อแต่เขาเล่าว่าเออ บบไหนเขาบอกว่าถ้ารถมีหลวงพ่อประมุขปิดไว้ที่หน้ารถอะเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องกลัวอันตรายแต่มันเกี่ยวภาพปลอดภัยเขาเนี่ยเกี่ยวภาพปลอดภัยใช่ป่ะอ๋อนี่หลวงพ่อประมุขแล้วหลวงพ่ออีกองคหนึ่งชื่อหลวงพ่อคำภาคำพาแล้วเขาจะเก่งเรื่องคำหมากคำหมากคำหมากนี่คือคำหมากที่เขาเคี่ยวเคี่ยวเป็นแบบไหนก็ออกเป็นทางในด้านไหนอ่ะ อือผมก็มีครับผมก็มีครับก็มีเมตตาอะไรเงี้ยฮะน่ <c oughs> าแบบเป็นแบบเมตตาพวกอาหารนิยมพวกขนมอ๋อแล้วเกี่ยวขาดเกี่ยวขาดแต่แล้ว,ลวประสบการณ์แบบของพี่แล้ตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงปัจจุบันเนี้ยพี่พี่เจอแเฉียดเฉียดเฉียดประสบการณ์อุบัติเหตุเฉียดตายมีไหมอ๋อมีครับลองรล่าฟังหน่อยรถมอเตอร์ไซ Birthday, ชนกันแล้วผมประเด็นจบรถผมเป็นคนซ้อน,อนมาผ่อนัรรถอินเอลิคันใหญ่แล้วผมก็เ็นข้ามข้ามรถที่ชนกันแล้วก็ตรงตรงนี้ยังแตกอยู่ตลอตรงนี้แตกเวลาเวลาหน้าหนาวมันก็จะป็นแบบมันจะมึนๆเฮ็ดมันเกิดได้ไงกบเลนขา,าไปแดงแล้วเข้าไปบวกกันบางทีที่แย่ แล้วคนที่ไปกับพี่เป็นยังไงบนะ้างก็คนขับเขาเขาก็าาไม่เป็นไรแค่เจ็บขาขาตลอดแต่ประเด็นข้ามรถข้ามหน้าข้ามหน้ารถเก่งไปขับลงลงลำฝกหนึงอตอนนั้นพี่ห้อยอะไรอยู่โอ้จำไม่ได้เลยพี่สักอาาไหมเคยเคยสักเมืนเคยสัก์แต่เก,ก้ายอดอาจารย์ไหนครับเป็นพักที่บ้านครับจำชื่ออาจารย์ไม่ได้ ออ๋เป็นท้าหรือคารวาดอ่ะเป็นเป็นท้าเป็นท้าใอ,อ่ไหอวัดไหนครับตอนนั้นวัด,นนวดหนองนาะหนองนาใช่ไหมอ๋อเมื่อหลายปีแล้วเราแต่เป็นวัไวดูอ๋อหนองนายใช่ไหมหประสบการณ์ในด้านไหนไอ่ะ,อะเ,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 เหมายาวยอดเนี่ยเขาเขาก็เขาบอกว่าเที่ยวพลาดเที่ยวพลาดปลอดภัยเหมือนกันเลยก็เลยมาแกว่าใช่ไหม,ไมอ๋อแล้วนอกจากเรื่องรถแล้วมีเรื่องอื่นไหมเรื่อง เรื่องแบบบู๊บุ๋นเนีนไม่ไม่มีปกติไม่ชอบเป็นคนบู๊อ๋อปกติไม่ใช่สายบู๊ใช่ไหมแล้วแล้วรู้สึกยังไงที่ได้มาขับวินเนี้ยก็มีกิจกรรมเรื่อสงส่งทีรู้สึกยังไงก็ไม่รู้สึกยังไงก็ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมงคมัอบครัวคนที่ตามลงใช่ป่ะอ๋อออ๋เพราะวันนั้นมาไหว้ก็สารักเมืองพอดีนะ เราผมได้เจอพอดีนะครับน้าโอเค,อเควันนี้วันนี้ก็พี่ชื่อจ่องหรือพี่๋องจครับพี่จองนะเออเดี๋ยวี่ขอบคุณพี่จ๋องมากนะที่ามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับอขอบคุณครับวันนี้ขอขอบคุณสิทธิ์เก่าที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์ กับ YouTube วินนักบุญถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กด s u b สไ r i b e กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดค,คลิปวิดีโอสิทธิ์เก่าท่านต่อไป